และนี่ก็คือโฉมหน้าของ สิบสอง นักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นหก ที่ฝ่าด่านการค้นหานักล่าฝันที่มาร่วมออดิชั่นจากทั่วประเทศกว่าหมื่นคน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้พวกเขาก็ต้องฝึกซ้อมและเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ กว่าจะมาเอาชนะใจกรรมการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ เราลองมาย้อนดูในวันออดิชั่นรอบสุดท้ายของพวกเขากันอีกครั้งนะคะ ว่าพวกเขาทำอย่างไรจึงฝ่าด่านหินเข้ามาได้ เริ่มจากนักล่าฝันฝ่ายชายที่ปีนี้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแค่ ห้า คนค่ะ
ทุกครั้ง ขอแค่เพียงมือเธอ ให้ฉันจับไว้ความเหงาก็อันตรธาน จะมีไหมสักใจจะได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดแค่เพียงใจฉันมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
และที่แปลกกว่าทุกปีนะคะก็คือ True Academy Fantasia ซีซั่นหกนี้มีนักล่าฝันหญิง ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายถึง เจ็ด คน ซึ่งก็มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา แสดงว่าพวกเขาเหล่านี้มีฝีมือไม่ธรรมดาทีเดียว เราลองกลับไปดูกันอีกครั้งนะคะว่าพวกเขามีดีอะไรบ้าง ถึงผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้
So I won't hesitate no more. อันนี้บางทีขาดขาดเกินเกิน yeah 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 บทมันจะพลานอย่าขาดฉันเลย มันน่าจะถูกที่ใครบอกไว้ ความรักมันทำให้ตาบอด จนมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร Nobody, nobody but you. หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไห ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน ปรึมปรึมเจาะปรึมปรึมจะมัวนั่งซึมและกรึ้มเศร้าทำไมเสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่าเสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่าหน้าตาหนุ่มฟ้ารูปหล่อๆทมไป
ปีนี้ผมจะดูเรื่องของความมีเสน่ห์เป็นหลัก ความมีเสน่ห์ก็คือว่ามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความเป็นมิตรสูง คนคนส่วนใหญ่ก็จะชอบ สังเกตว่าหลาย ๆ คนที่เราเลือกไปเนี่ย เวลาเขาร้องเสร็จ ผู้ชมอะไรก็จะแบบกรี๊ดกรี๊ดกราดเฮฮาอะไรเงี้ยครับ ก็ก็จะดึงตรงเนี้ยมาเป็นหลักก่อน คือเราจะดูว่ามั่นใจว่าถ้าเขาอยู่ในบ้านก็จะมีแฟนคลับ ถ้าเขาออกอัลบั้มก็จะมีคนซื้อ
เป็น สิบสอง คนที่น่าติดตาม คิดว่าน่าจะดัง น่าจะดังในรายการนะคะ เพราะว่าเขายังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ มีอะไรที่หลังจากที่ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะคะ เราก็เหมือนกับว่าเราอยากดึงข้อเสียเข้ามาออกมากๆ เพื่อให้เขาได้ไปปรับปรุงในบ้าน
ดีใจดีใจนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ดีใจที่สุดนะครับ คือว่า กระแส ของคนที่ตอบรับในเรื่องในในว่าไม่ว่าในเรื่องรูปแบบของรายการ The Audition ที่เขาได้ดู แล้วก็จำนวนคน คือมีผู้หญิงห้าคน เอ้ยมีผู้ชายห้าคน ผู้หญิงเจ็ดคน แล้วก็ รูปลักษณ์หรือว่าลักษณะบุคลิกของคนที่เข้ามา ทุกคนชมหมดนะฮะผมก็พยายามถามนะ ย้อนไปย้อนมาว่า ไม่เอาหกหกเหรอ ใครเอาหกหกบ้าง ผมผมเอาหกหกผมอะผมก็เอาหกหกแต่ว่ากรรมการก็บอกผมอย่างเงี้ย ทุกคนบอกผมบอกว่าเอ้ยพี่บอยแบบ คือตรงเนี้ยมันมันได้เหรอคือคือมันมันมันยุติธรรมไหม ว่า ฝั่งผู้หญิงเนี่ยได้คะแนนเยอะกว่าฝั่งฝ่ายผู้ชายอะ แล้วทำไมพี่บอยต้องไปตัดฝ่ายผู้หญิงออกล่ะ ในในความเป็นจริงแล้วจุดขายอ่ะมันไม่ได้จำเป็นหรอกฮะว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ คือเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องต้องการให้ เลือกผู้ชายมาเยอะแยะเพื่อเอาผลโหวตอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราต้องการเลือกคนที่ได้คุณภาพเผอิญปีนี้ คนที่ได้คุณภาพของฝ่ายหญิงเนี่ยมีเยอะกว่าฝ่ายชายอ่ะ แล้วเราทำไมอ่ะที่เราจะต้องไปตัด ฝั่งหญิงออกแล้วเอาฝ่ายชายที่ไม่มีคุณภาพวันนี้เราได้อย่างนี้เราไปทั่วประเทศไทยตัวแทนของประเทศไทยวันนี้ มันมาเป็นเจ็ดกับห้าน่ะ คือมันจะไปเป็นหกกับหกไม่ได้อะ มันก็เลยจริงพอจริงก็กลายเป็นเซอร์ไพรส์ไงฮะคืออย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันถึงพูด คือมันถึงพูดว่าเป็น reality show และทุกครั้งเราก็ตอกย้ำเสมอว่า เราอ่ะเป็น reality show ของจริงไง
นี่เพียงแค่รอบคัดเลือกเท่านั้นนะคะ นักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนยังทำได้ดีขนาดนี้ ถ้าได้ผ่านการฝึกฝนจากเหล่าเทรนเนอร์ในบ้าน เอ เอฟ ทั้งการร้องการเต้นและการแสดง ฝีมือของพวกเขาจะพัฒนาไปมากขึ้นขนาดไหน นับว่าน่าติดตามเป็นอย่างมากกับ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ หก ค่ะ